ต้องบอกว่าอ่านแล้วอึ้งเหมือนกันนะ
ครับ
แวดวงสีเขาบอกว่าเป็นผ้าเหลือง
อ่า
เมื่อมีข่าวว่าเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งเนี่ยหื่นกามชวนเสียวเล่นถ่ายของลับของตัวเองให้กับสีกาดูบอกว่าแลกกันให้สีกาถ่ายของตัวเองมาให้ดู
ครับ โอ้โฮ ครับ แบบนี้ก็มีเหรอ?
เออนั่นน่ะสิไปดูคุณผู้ชมคะเรื่องราวมันเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะหลักฐานต้องบอกว่าเต็มตาขณะนี้ผิดวินัยสงฆ์อย่างแรงค่ะ
เออ
Account Red Skull ค่ะใน X นะคะออกมาโพสต์แฉพฤติกรรมสุดฉาวของเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอดอนสักเล่นถ่ายอวัยวะเพศของตัวเองส่งให้สีกากันแบบดื้อๆเลยคุณผู้ชมหนำซ้ำยังส่งข้อความบอกว่าให้สีกาถ่ายของลับของตัวเองมาให้ดูบ้าง
อ้าวแลกกันอย่างงี้เหรอ?
ผลัดกันเออโพสต์นี้เนี่ยมีชาวเน็ตหลายคนเข้าไปแสดงความเห็นบางคนบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้ต้องถึงสำนักพุทธแล้วล่ะให้ช่วยกันจัดการกับมารศาสนาแบบนี้ให้สิ้นซากเสียทีจะได้ไม่เป็นภาพลบต่อวงการสงฆ์หรือบางคนบอกว่าโอ้โหแค่อ่านแค่เห็นภาพอยากจะอ้วก
ครับ
นี่เขาเขาพิมพ์นะดิฉันไม่ได้ว่าเองนะ
อา ทีนี้ทีมข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในอำเภอดอนสักสุราษฎร์ธานีครับ เป็นวัดคล้ายๆกับวัดร้าง มีหญ้าขึ้นรกเลย มีกุฏิเพียงหลังเดียวคาดว่าน่าจะเป็นที่พักของพระรูปนี้ สอบถามชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าที่วัดแห่งนี้เคยมีพระหลายรูปอยู่ด้วยกัน ก่อนที่จะกลายเป็นวัดร้าง แล้วตอนนี้เหลือเจ้าอาวาสรูปนี้เพียงรูปเดียว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ก็จะเก็บตัวอยู่ในกุฏิครับ ชาวบ้านไม่อยากมายุ่งด้วย หากถึงวันพระก็จะเลือกไปทำบุญวัดอื่นแทน ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีใครรู้พฤติกรรมของเจ้าอาวาสวัดครับ
เป็นยังไงครับ แรงกลาง
เพราะชาวชาวบ้านไม่เอา
อ๋อเพราะ
ไม่มีใครเข้าวัด วันพระแปดค่ำก็ไม่มีใครเข้าวัด
อ๋อเพราะอะไรฮะ
เพราะเขาไม่เอาชาวบ้านเขาจะอยู่คนเดียวเพราะว่าเขาไม่อดไม่อยากเขา
ท่านอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว อยู่กุฏิใหญ่นั่นแหละ
เราไม่รู้เลยว่าท่านทำอะไรใช่ไหมวันวัน
ไม่รู้ไม่รู้เราไม่เข้าเราไม่สนใจ
คุณผู้ชมคะเบื้องต้นทางผู้สื่อข่าวก็ได้ประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะนัดรวมตัวกันเข้าไปตรวจสอบที่กุฏิดังกล่าวเนื่องจากว่าตอนนี้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายกลัวว่าอาจจะเป็นที่มั่วสุมของคนเร่ร่อนนะคะที่คุณผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าตอนนี้เจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ยไม่อยู่ที่วัดนะแต่ว่าบอกกับคนในวัดว่ามาทำธุระที่กรุงเทพคาดว่าอีกประมาณสัก สองถึงสาม วันจะกลับมาตอนนี้ก็เห็นมีลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปเก็บกวาดกุฏิแล้วบางคนบอกว่าเอ้าเข้าไปเก็บกวาดกุฏิแบบนี้เข้าไปทำลายพยานหลักฐานหรือเปล่าเออ
ครับ
ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า
อ่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ